ให้จำอยู่2อย่าง คือถ้าอาหารนั้นนะมันเป็นอาหารที่มีความแข็งอะค่ะ สามารถที่จะตัดทิ้งเฉพาะส่วนที่ขึ้นราแล้วก็รับประทานต่อได้ แต่ถ้าอาหารเนี่ยมันเป็นน้ำหรือมันมีความยืดหยุ่น อย่างเช่นเป็นขนมปัง เป็นผลไม้นิ่มๆ อย่างเช่นมะเขือเทศ สตรอเบอรี่ หรือว่าโยเกิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นแกงอะ เป็นแกง เป็นพาสต้า อันเนี้ยก็จะต้องทิ้งไปทั้งหมดเลยค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าปกติเวลาเชื้อราเนี่ยเขาสร้างสารพิษนะคะ มันจะสร้างแล้วสารพิษมันจะอยู่บริเวณรากของเชื้อรา ซึ่งรากเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร แล้วมันชอนไชไปได้ลึกมาก ดังนั้นถ้าอาหารมันเป็นของเหลวหรือว่ามันนิ่มอะค่ะ ตัวรากของเชื้อราเนี่ยมันสามารถชอนไชไปได้ไกล แล้วก็ตัว toxin นะคะมันก็จะกระจายอยู่ในเนื้ออาหาร แล้วนอกจากมี toxin ของเชื้อราแล้วบางทีมันจะมีเชื้อแบคทีเรียค่ะที่เจริญร่วมด้วยเหมือนที่เราเคยได้ข่าวเรื่องอะไรนะหน่อไม้กระป๋องหน่อไม้ปี๊บอะค่ะที่มันมีการเจริญของพวกเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียเราก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลกันเยอะเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ นิ่มๆอะค่ะต้องเททิ้งทั้งหมดเลยไม่สามารถที่จะตัดทิ้งเฉพาะส่วนได้แต่ถ้าแข็งอย่างเช่นเป็นชีสที่แข็ง ตัดออกเฉพาะบางส่วนได้ถ้าเป็นผักที่แข็งอย่างเช่นเป็นแครอทอย่างนี้นะคะสามารถตัดทิ้งบางส่วนได้ เชื้อราเนี่ยปกติเขาจะเจริญได้ดีในที่ที่ค่อนข้างชื้นนะคะ ถ้าความชื้นเนี่ยสูงกว่าประมาณสัก 40% ขึ้นไปอ่ะมันจะง่ายต่อการขึ้นรา ที่ที่อับที่ที่ชื้นมีความร้อนพวกนี้เชื้อราจะขึ้นได้ง่าย เหมือนเวลาเราเอาขนมปังมาตั้งไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ย 2-3 วันบางทีก็มีเชื้อราขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเอาขนมปังไปแช่ไว้ในตู้เย็นแทนอาจจะทำให้เก็บได้นานขึ้นนะคะ หลายๆบ้านมีปัญหาเรื่องตู้เย็นขึ้นราโดยเฉพาะตามขอบยางของตู้เย็น พวกนี้ก็เราก็ต้องคอยเช็คนะคะเราควรที่จะทำความสะอาดตู้เย็นทุก 2-3 เดือนนะคะ โดยการดึงปลั๊กตู้เย็นออกแล้วก็เอาอาหารออกจากตู้เย็นให้หมดนะคะ แล้วใช้เบกกิ้งโซดาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายในน้ำ1ลิตร แล้วก็เช็ดทำความสะอาดตู้เย็นนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องของเชื้อราที่ขึ้นที่ขอบยางตู้เย็นอันเนี้ยแนะนำให้ใช้เป็นพวกสารฟอกขาวนะคะ ประมาณ 3 ช้อนชานะคะ 3 ช้อนชาเท่ากับ 1 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำประมาณ 1 ควอตหรือว่า 1 ลิตรนะคะ ควอต1คือเท่ากับ 950 ซีซีนะคะ ลิตร1ก็คือ 1,000 ซีซี แล้วก็เช็ดทำความสะอาดตามขอบยางของตู้เย็นนะคะ เนื่องจากว่าเชื้อราที่เราเห็นเป็นจุดดำๆเนี่ยมันคือสีของสปอร์ของเชื้อรานะคะ ซึ่งตัวสปอร์ของเชื้อราเนี่ยมันจะปลิวได้ง่าย ถ้าเราสูดดมเข้าไปมันก็จะเข้าไปอยู่ในทางเดินหายใจเราได้ รวมถึงถ้าเราเอาอาหารไปเก็บไว้ในตู้เย็นโดยที่เราไม่ปิดฝาภาชนะให้ดีอะค่ะ สปอร์เชื้อราพวกนี้มันก็จะหล่นลงไปในอาหารที่อยู่ในตู้เย็นของเราได้นะคะ แล้วเมื่อสภาวะแวดล้อมเหมาะสมเชื้อราพวกนี้มันก็จะเจริญอยู่ในอาหารนะคะทำให้อาหารในตู้เย็นเนี่ยมันก็ขึ้นราได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของพวกผ้าเช็ดจานนะคะ ถ้ามันเริ่มมีกลิ่นอับๆชื้นๆพวกนี้ค่ะ มันก็จะเป็นพาหะนำเชื้อราได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังทั้งเรื่องการเก็บรักษา การรักษาความสะอาดของตู้เย็น เรื่องของอาหารก็ต้องดูตั้งแต่ตอนเลือกซื้อนะคะ โดยเฉพาะพวกผักผลไม้ถ้าส่วนไหนที่มันมีเชื้อราเราก็อย่าไปซื้อที่เจอบ่อยๆ ก็จะเป็นในกลุ่มของพวกบลูเบอร์รี่ที่บางทีคือเขาขึ้นราตั้งแต่อยู่บน shelf ในห้างแล้ว อย่างคือเราก็ต้องตรวจดูด้วยก่อนที่เราจะซื้อมานะคะ โดยมากอะค่ะพิษเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงมากถ้าเราไม่ได้ทานเข้าไปในปริมาณที่แบบเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะพอเขาผ่านออกจากลำไส้เราไปแล้วอะค่ะก็คือจบตรงนั้นน่าจะมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่มันซึมเข้าไปในกระแสเลือดนะคะ เราคงจะใช้วิธีการขับถ่ายในทุกๆวันนะคะให้มันออกไปนะคะ ต้องดูแลเรื่องระบบขับถ่ายให้เป็นปกตินะคะ อย่าไปมีอุจจาระคั่งค้างอยู่ไว้นานๆ เพื่อที่จะเอาสารพิษที่เรารับเข้าไปออกไปให้เร็วที่สุดนะคะ